พาร์ทต่อไปนะคะ จงเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยม ก็คือ ให้น้องๆเขียนเศษส่วนนะคะ ให้อยู่ในรูปทศนิยม อย่างเช่น ข้อแรกนะคะ เจ็ดส่วนสิบ อ่ะ เจ็ดส่วนสิบ ก็ต้องเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ถ้าเป็นส่วนสิบ ข้อที่สอง แปดสิบส่วนหนึ่งร้อย ต้องได้ทศนิยมมาสองตำแหน่งค่ะ เพราะว่าส่วน หนึ่งร้อย หรือว่า อ่ะ ศูนย์เนี่ย ข้างหลังทศนิยม ศูนย์ข้างหลังทศนิยม เราจะตัดออกหรือว่าเพิ่มเข้ามาก็ได้ ค่าของทศนิยมจะเท่าเดิม และในข้อที่สามค่ะ เราจะเห็นได้ว่า อ่ะ มี จำนวนนับอยู่ เพราะว่านี่คือ จำนวนคละ เมื่อเราแปลงให้เป็นทศนิยมเนี่ย จะต้องอยู่หน้าจุด อ่า จำนวนคละจะต้องอยู่หน้าจุด โอเค และด้านหลังค่ะ จะเป็นในส่วนของทศนิยม คิดปกติส่วนหนึ่งร้อย หมายความว่าทศนิยมสองตำแหน่ง ต้องทำเจ็ดเนี่ยให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือได้ แปดจุดศูนย์เจ็ด เข้าใจไหมเอ่ย และต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ย ส่วนสิบจะเป็นทศนิยม ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ก็จะได้ว่า หนึ่งจุดหก อันนี้ อ่า หนึ่งตำแหน่ง นับจากด้านหลังค่ะ แล้วใส่จุด หนึ่งตำแหน่งก็หมายความว่าหลังจุดทศนิยมอ่ะ มีตัวเลขหนึ่งตัว และถัดไปนะคะ ในข้อที่ห้า จะเห็นว่าส่วนพัน ส่วนพันต้องมีทศนิยมสามตำแหน่งด้วยกัน ก็เลยตอบ สี่ ศูนย์จุดเจ็ด ขอโทษค่ะ ข้อห้าตอบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า และในข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกเนี่ย เราจะเห็นว่าเศษหนึ่งส่วนยี่สิบเนี่ย เราต้องแปลงให้เป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพัน หรือส่วน ส่วนหมื่น แต่ในเมื่อมันเป็นยี่สิบค่ะ เราก็สังเกตว่า ยี่สิบ เนี่ย พอเวลาคูณห้าเนี่ย ก็เท่ากับหนึ่งร้อยใช่ไหมเอ่ย เรานำ มาคูณห้าทั้งเศษและส่วนค่ะ เพื่อที่จะให้ได้ส่วนเป็นหนึ่งร้อย ขอโทษค่ะ คูณห้า ทั้งเศษและส่วน เพื่อที่จะให้ได้ส่วนเท่ากับ หนึ่งร้อย ห้าส่วนหนึ่งร้อย อ่ะ พอห้าส่วนหนึ่งร้อย เราจะสามารถแปลงให้เป็นทศนิยมได้แล้ว ส่วนหนึ่งร้อยก็คือทศนิยมสองตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในข้อที่เจ็ดก็เช่นเดียวกัน ยี่สิบห้า เนี่ย พอเวลาคูณสี่จะได้หนึ่งร้อย แสดงว่าเดี๋ยวเราแปลงส่วน ยี่สิบห้า ให้เป็นหนึ่งร้อย เพื่อที่จะทำให้เป็นทศนิยม สิบสาม ส่วน ยี่สิบห้า คูณ สี่ทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับ ห้าสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย อ่า ส่วน หนึ่งร้อย คือทศนิยม สองตำแหน่ง ถัดไปในข้อที่แปดค่ะ ข้อที่แปดเนี่ย ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มอย่างนี้ จะอยู่หน้าจุดก็คือ สามจุดหนึ่งส่วนเจ็ด หนึ่งส่วนเจ็ด เราไม่สามารถคูณอะไรกับ หนึ่งส่วนเจ็ด อ่า ตัวเลขสี่เหลี่ยมเนี้ย ไม่สามารถหาตัวเลขสี่เหลี่ยมได้ คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ สิบ เจ็ด คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ไม่มีนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็เลยต้องนำ เจ็ด ไปหารหนึ่ง อ่ะ เราก็เลยต้องทำเป็นแบบนี้นี่เอง เราต้องไปหาผลสำเร็จของ หนึ่ง หารเจ็ด เพราะว่าเศษส่วนเนี่ยก็คือการหารนี่แหละ หนึ่ง หารเจ็ด จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สาม ศูนย์จุดหนึ่งสี่สาม มาบวกกับจำนวนเต็มสามที่มีอยู่ ก็ได้ สามจุดหนึ่งสี่สาม เข้าใจไหมเอ่ย ปกติสมมุติถ้าเป็นในข้อเจ็ดเนี่ย ยี่สิบห้า สามารถคูณสี่แล้วทำให้เป็นหนึ่งร้อยได้ น้องๆต้องทำให้เป็นส่วนสิบ ส่วนร้อย ส่วนพัน หรือส่วนหมื่น ถ้าหากที่จะแปลงเป็นทศนิยม ต้องทำเศษส่วนให้เป็นส่วนเหล่านี้ แต่ว่าในข้อเจ็ด สามารถคูณสี่ทั้งเศษและส่วนและทำได้ แต่ข้อแปดไม่สามารถทำหนึ่งส่วนเจ็ด คูณอะไรแล้วเท่ากับสิบ เท่ากับร้อย เท่ากับพัน เท่ากับหมื่นไม่มี เราก็เลยต้องตั้งหารเศษส่วนด้านหลังอะค่ะ เพื่อที่จะแปลงให้เป็นทศนิยม ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ค่อยเข้าใจจะไปสอนในเรื่องการหารทศนิยมอีกทีนะคะ และในข้อที่เก้าค่ะ ในข้อที่เก้าก็เช่นเดียวกัน ก็คือเราจะต้องหารค่ะ นำ เก้าสิบหก หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เก้าสิบหก หารด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเท่ากับ ศูนย์จุดหกสี่ ต่อไปนะคะ ในข้อที่สิบ อ่า ในข้อที่สิบ ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มเราก็เอามาเขียนไว้หน้าจุดก่อนเลย ส่วนที่เป็นจำนวนเต็ม และด้านหลังค่ะ ส่วนที่เป็นเศษส่วน หนึ่งส่วนสี่ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวแอบไปคิดข้างหลัง หนึ่งส่วนสี่เนี่ยเราสามารถคูณ ยี่สิบห้า เข้าไปทั้งตัวเศษ แล้วก็ตัวส่วนได้ เราจะได้ส่วนออกมาเป็น หนึ่งร้อย และข้างบนเท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย แปลว่าเป็นทศนิยม สองตำแหน่ง ได้ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเอง เอามารวมกับ ห้า ก็ได้ ห้าจุดสอง ห้า และถัดไปค่ะ ถัดไปในข้อที่ สิบเอ็ด ในข้อที่ สิบเอ็ด เนี่ย สี่สิบ คูณอะไรแล้วได้ หนึ่งร้อย ไม่มี อ่ะ แสดงว่าเราก็ต้องตั้งหารเหมือน ข้อ แปด ยี่สิบเจ็ด หาร สี่สิบ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า และในข้อที่ สิบสอง ค่ะ ส่วนที่เป็นจำนวนเต็มจะเอาไว้หน้าจุดค่ะ และด้านหลังค่ะ คือ หนึ่งส่วนยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เมื่อคูณ สี่ เข้าไปทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้ออกมาเป็น สี่ส่วนหนึ่งร้อย ตรงนี้จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ค่ะ เอามารวมกับ หนึ่ง ก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ถัดไปในข้อที่ สิบสาม ค่ะ หนึ่ง และด้านหลังค่ะ ด้านหลังเนี่ย เราเอา หก หาร สิบห้า ค่ะ หก หาร สิบห้า นะคะ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ เอามารวมกับ หนึ่ง ข้างหน้าได้ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ และถัดไปในข้อที่ สิบสี่ นะคะ ในข้อที่ สิบสี่ เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ส่วน ห้าสิบ ถ้าคูณ สอง นะคะ เข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน จะได้ส่วนออกมาเป็น หนึ่งร้อย สี่สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย ถ้าแปลงเป็นทศนิยมจะได้ทศนิยม สอง ตำแหน่ง และในข้อที่ สิบห้า ค่ะ ต้องนำ สี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เป็นตัวตั้ง สี่สิบ เป็นตัวหารค่ะ คำตอบออกมาคือ ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า ในข้อพวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะสอนอีกทีในเรื่องการหารนะคะ เพราะมันไม่สามารถนำเลขมาคูณแล้วเท่ากับ สิบ ร้อย พัน หมื่น หรือแสนได้นะคะ ก็เลยต้องเป็นการหารไป แบบฝึกหัดถัดไปนะคะ จงเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อย่างในข้อแรกนะคะ เศษ สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย เนี่ย เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า คำว่าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าต้องมีส่วนเป็น หนึ่งร้อย เลขสีเขียวๆคือเลขนะคะ สมมุติ เลขสีเขียวส่วนหนึ่งร้อยแปลว่า เท่ากับ เลขตัวนั้น เปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหม เข้าใจไหมเอ่ย อย่างเช่น สี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ส่วนหนึ่งร้อย ก็ต้องเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำว่าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเลขจำนวนนั้น จากทั้งหมด หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่ง ส่วนหนึ่งร้อย หมายความว่า หนึ่ง จากทั้งหมด หนึ่งร้อย ส่วน คำว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ เรา เราจะ เป็นการ เปรียบเทียบจาก หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด ส่วนหนึ่งร้อย ก็ตอบ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สามนะคะ หลัก การนะคะ ก็คือน้องต้องทำให้ส่วนทุกตัวเป็นหนึ่งร้อยก่อนน้องถึงจะทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ ข้อที่สามก็เลยต้องอะไรคะ หารสามทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน เพื่อที่จะให้ตัวส่วนของน้องเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยน้องถึงจะแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ หนึ่งหารสามนะคะ จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม ค่ะ แล้วก็สามร้อยหารสามจะเท่ากับหนึ่งร้อยอ่ะ ตอบได้แล้วก็คือ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้ว น้องสามารถหยิบเศษมาตอบ แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ข้างหลังได้เลย ข้อที่สี่ค่ะ ต้องหารอะไรคะ ให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยหาร สองจุดห้า ทั้งเศษและส่วน สองหาร สองจุดห้า จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปด ส่วนหนึ่งร้อย ถ้าเป็นส่วนหนึ่งร้อยแล้ว นำมาตอบได้เลยว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ และถัดไปในข้อที่ห้านะคะ ต้องนำสองค่ะ ไปคูณเข้าทั้งเศษและส่วนจะได้เท่ากับ สองส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ และข้อที่หกนำสี่คูณเข้าไปทั้ง ตัวเศษตัวส่วน ได้เท่ากับ สี่ส่วนหนึ่งร้อย ศูนย์จุดศูนย์สี่ เปอร์เซ็นต์ ขอโทษค่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ และข้อที่เจ็ด เราต้องทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อย สี่จะเป็นหนึ่งร้อยก็ต่อเมื่อนำ ยี่สิบห้า คูณเข้าทั้งตัวเศษและตัวส่วน ถ้าคูณอะไรที่ตัวส่วนก็ต้องคูณตัวนั้นที่ตัวเศษ ก็ต้องคูณตัวเลขเดียวกันทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ เจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในข้อที่แปด ในข้อที่แปดเนี่ย เราไม่สามารถนำหกไปคูณอะไรแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยได้ หนูก็เลยต้องมา ตั้งหาร อ่ะ ตั้งหารเสร็จ หนูเอาห้าหารด้วยหก ตั้งหารเสร็จจะได้คำตอบเท่านี้ แต่ยังตอบไม่ได้นะคะ พอหารเสร็จต้องนำ หนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยมาคูณเพื่อที่จะให้ส่วนเท่ากับหนึ่งร้อย ได้ แปดสิบสามจุดสาม ส่วนหนึ่งร้อย แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมเอ่ย หารเสร็จอย่างในข้อนี้นะคะ ไม่สามารถนำ นำตัวอะไรไปคูณแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยได้ ที่ส่วนเนี่ย หก ไม่สามารถคูณอะไรแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยได้ เราก็เลยต้องนำมาหารกันค่ะ นำให้เป็น ทำให้เป็นทศนิยมก่อน ห้า หารหก ได้ ศูนย์จุดแปดสามสาม และหลักเกณฑ์ของการแปลงเศษส่วนให้อยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องมีส่วนเป็นหนึ่งร้อย เราก็เลยต้องนำหนึ่งร้อยมาคูณเข้าทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะให้ส่วนเท่ากับหนึ่งร้อย ข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้านะคะ อ่ะ ให้แปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินซะก่อนจะได้เท่ากับ ห้าส่วนสี่ จากนั้นคูณยี่สิบห้าเข้าทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย อ่ะ เดี๋ยวโอเคค่ะ ต่อข้อที่สิบนะคะ ในข้อที่สิบเนี่ย เราเห็นส่วนเขาเป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยหรือยัง ยังเป็นสองร้อยใช่ไหมเอ่ย ต้องหารสองทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อย สี่สิบห้าหารสองจะได้ ยี่สิบสองจุดห้า ส่วนหนึ่งร้อย โอเค ก็ได้ ยี่สิบหก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และในข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ในข้อที่สิบเอ็ดเนี่ย เราต้องหนึ่งตั้งแล้วหารด้วยแปด เพราะว่าแปดไม่สามารถคูณอะไรแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยได้ จากนั้นค่ะ ทำไมคะ จากนั้นนำผลลัพธ์ที่ได้มาคูณหนึ่งร้อยทั้งตัวเศษและตัวส่วนเพื่อที่จะให้มีส่วนเป็นหนึ่งร้อยได้ สิบสองจุดห้า ส่วนหนึ่งร้อย ก็คือ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และในข้อที่สิบสองค่ะ คูณสองเข้าทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน จะได้เท่ากับ สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในข้อที่สิบสาม แปลงให้เป็นเศษเกินก่อน จากนั้น สิบห้า คูณอะไรแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยไม่มี แสดงว่าเราทำส่วนให้เป็นหนึ่งร้อยไม่ได้ ถ้าตรงนี้ยังเป็นสิบห้าอยู่ แสดงว่าต้องนำสิบเก้าตั้งหารด้วยสิบห้า อันนี้ถ้าเป็นค่าประมาณนะคะ เขาจะเขียนเครื่องหมายแบบนี้ มันไม่ลงตัวหรอกค่ะ ส่วนใหญ่การหารทศนิยมก็จะไม่ค่อยลงตัว เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องการประมาณค่าทศนิยมด้วย ในหน้าถัดๆไป จากนั้นอันนี้รู้หลักการนะคะ จากนั้นนำหนึ่งร้อยมาคูณเข้าทั้งตัวเศษและตัวส่วน ที่ทำแบบนี้เพราะเราต้องการส่วนเป็นหนึ่งร้อย เราจะมาใส่ส่วนหนึ่งร้อยแบบนี้เลยไม่ได้ ค่าจะเปลี่ยน ค่าจะผิดไป ถ้าเรานำตัวเลขเดียวกันมาคูณเข้าทั้งตัวเศษและตัวส่วน ค่าจะยังเท่าเดิม เข้าใจไหมเอ่ย ทำไมค่าเท่าเดิม อ่ะ สมมติตรงนี้นะ ทำไมค่าเท่าเดิมใช่ไหม อ่ะ ถ้าตัดไป เพราะหนึ่งร้อยหารหนึ่งร้อยแล้วได้หนึ่ง นำหนึ่งคูณอะไรก็เท่ากับตัวนั้น นำหนึ่งคูณเข้ากับอะไรก็เท่ากับตัวนั้น นำหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยคูณเข้ากับเลขอะไรก็ยังมีค่าเท่าเดิม ที่ทำเพราะว่าอยากให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยและในข้อสิบสี่ค่ะ แปลงให้เป็นเศษเกินซะก่อน อ่ะ จากนั้นตั้งหารค่ะ สิบหารสามจะได้ประมาณ สามจุดสาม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  จากนั้นนำหนึ่งร้อยคูณเข้าทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้ สามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม เปอร์เซ็นต์ ข้อสิบห้าหารก่อนค่ะ เพราะว่า สิบสอง ไม่สามารถคูณอะไรแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยได้ สิบสอง นะคะ ไปหารเจ็ด จะได้ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปดสาม จากนั้นนำหนึ่งร้อยคูณเข้าทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพื่อที่จะให้ข้อนี้มีส่วนเป็นหนึ่งร้อยจะได้ ห้าสิบแปดจุดสาม ส่วนหนึ่งร้อยก็คือ ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ถัดไปนะคะ เขียนทศนิยมต่อไปนี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เขียนทศนิยมให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนเดิมเลย แสดงว่าเราต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนก่อน แปลงให้เป็นเศษส่วนไม่พอ ต้องแปลงให้เศษส่วนนั้นมีส่วนเป็นหนึ่งร้อย เพราะเปอร์เซ็นต์ต้องมีส่วนเป็นหนึ่งร้อย อย่างในข้อที่หนึ่ง เราต้องทำให้เป็นเศษส่วนก่อน อ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือหนึ่งนั่นแหละ ทำให้เป็นเศษส่วนโดยการนำหนึ่งร้อยคูณเข้าทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราจะได้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยและจะได้ หนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อย เข้าใจไหมเอ่ย นำหนึ่งคูณกับอะไรก็ได้ตัวนั้น หนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยก็แปลว่าเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าหนึ่งอ่ะเขาคือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลงให้ทศนิยมอยู่ในรูปของเศษส่วนก่อน จากนั้นทำส่วนให้เท่ากับหนึ่งร้อย แปลงให้เป็นทศนิยม แปลงทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วน เศษส่วนนั้นต้องมีส่วนเท่ากับหนึ่งร้อยถึงจะแปลงให้เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ ถัดไปนะคะ ในข้อที่ ที่สองเขาทำมาให้ดูแล้วก็คือ ศูนย์จุดสามสี่ อ่ะ ศูนย์จุดสามสี่ เนี่ย ถ้าแปลงให้เป็นเศษส่วนก็ได้ สามสิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย เพราะว่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ถ้าส่วนหนึ่งร้อยปุ๊บ ง่ายเลย ส่วนหนึ่งร้อยเสร็จแล้ว ก็แค่นำตัวเลขเศษไปตอบ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ข้างหลัง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เราต้องมีส่วนเป็นหนึ่งร้อย ต่อไป หกจุดหก หกจุดหก แปลงให้เป็นเศษส่วนก่อน ได้ หก สิบหก ส่วนสิบ เพราะว่าอันนี้คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ต้องส่วนสิบ จากนั้นคูณสิบเข้าทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะให้ส่วนเท่ากับหนึ่งร้อย จะได้เท่ากับหกร้อยหกสิบส่วนหนึ่งร้อย หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไปในข้อที่สี่เหมือนกับข้อที่สาม ข้อที่สี่กับข้อที่สามเหมือนกันเลยตอบเท่าไหร่คะ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ห้า แปลง ให้เป็นเศษส่วนก่อน อันนี้จะได้ ส่วนพัน เพราะเป็นทศนิยมสามตำแหน่งก็คือเจ็ดส่วนพัน จากนั้นเราทำยังไงถึงจะได้ส่วนหนึ่งร้อย นำสิบมาหารทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนหนึ่งร้อย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วต้องทำให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยค่ะ แปลงให้เป็นเศษส่วนก่อน แล้วทำให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อย ข้อที่หกค่ะ อ่า เป็นจำนวนเต็มเราก็คูณเข้าทั้งเศษและส่วนด้วยหนึ่งร้อยไปเลย จะได้เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดแปลงให้อยู่ในรูป เศษส่วนก่อนก็คือ เจ็ดร้อยสิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย เพราะว่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง จากนั้น อ่า ก็สามารถนำมาเขียนแล้วใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ได้เลย เพราะส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้ว และในข้อที่แปด แปดส่วนสิบค่ะ จากนั้นนำสิบคูณเข้าทั้งเศษ แล้วก็ส่วนจะได้เท่ากับแปดสิบส่วน หนึ่งร้อย ข้อนี้ก็ตอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลงให้เป็นเศษส่วนก่อน หนึ่งจุดแปด เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งต้องส่วน สิบ สเต็ปเดิมคูณเข้าทั้งสิบทั้งเศษและส่วน ได้หนึ่งร้อยแปดสิบส่วนหนึ่งร้อย ข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และในข้อที่สิบ เป็นทศนิยม สามตำแหน่งก็ต้องส่วน หนึ่งพัน ส่วน หนึ่งพัน ต้องหาร สิบ ทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะให้ส่วนเท่ากับ หนึ่งร้อย ได้ แปดจุดห้า ส่วน หนึ่งร้อย คำตอบคือ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และในข้อที่สิบเอ็ด เป็นจำนวนเต็มให้เราคูณเข้าทั้งเศษและส่วนด้วย หนึ่งร้อย เพื่อที่จะให้ส่วนเป็น หนึ่งร้อย จะได้ สี่ร้อย ส่วน หนึ่งร้อย หรือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อถัดไปต้องส่วน หนึ่งพัน เพราะว่าเป็นทศนิยม สามตำแหน่งต้องส่วน หนึ่งพัน ก็คือ สี่สิบหก ส่วน หนึ่งพัน หารเพื่อให้ส่วนเป็น หนึ่งร้อย หาร สิบ เข้าทั้งเศษและส่วน สี่สิบหก หาร สิบ ได้ สี่จุดหก ค่ะ สี่จุดหก ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และในข้อที่สิบสาม หกสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งพัน อ่ะ หกสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งพัน นะคะ ต้องหาร สิบ ทั้งเศษและส่วนเพื่อที่จะให้ ส่วนเป็น หนึ่งร้อย ตอบ หกสิบ ขอโทษค่ะ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และในข้อที่สิบสี่ค่ะ ในข้อที่สิบสี่เนี่ย อ่า เป็นทศนิยมสองตำแหน่งแสดงว่าต้องส่วน หนึ่งร้อย แน่ๆ ไม่ต้องหารอะไรแล้ว เพราะว่า หนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งร้อย ถ้าส่วน หนึ่งร้อย แล้วเราไม่ต้องหารอะไร เพราะว่าการทำเป็นเปอร์เซ็นต์ต้องการแค่ว่าส่วนเป็น หนึ่งร้อย แล้วจากนั้นหยิบตัวเลขที่เศษนำมาเขียนต่อด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ และข้อสุดท้ายเป็นทศนิยมสี่ตำแหน่งก็คือ แปดสิบ ส่วน หนึ่งพัน นำสิบหารทั้งเศษและส่วนจะได้เท่ากับ แปด ส่วน หนึ่งร้อย ตอบ แปดเปอร์เซ็นต์